หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil Red Devil Red Devil ครับ เป็นไงเพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห กลับจาก FIFA Day ก็แพ้เลยครับเพื่อนๆพี่ๆ โอ้ยตายแล้วตายแล้วเข้าป่าหาทางออกไม่เจออีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆทั้งไปทั้งกลับนะครับก็สืบเนื่องมาจากแมตช์ที่เราไปเยือนเจ้าป่านะเพื่อนๆพี่ๆฟอเรสนะครับอย่างนี้ชวนคุยเฉพาะกิจนิดนึงเพื่อนๆพี่ๆวันนี้คุยกันในรถนะสบายๆนะครับพอดีออกมาหาลูกค้านิดนึงเนาะอย่างนี้เพื่อนๆพี่ๆจากการที่เราไปแพ้ฟอเรส1-0นะครับ แล้วนักเตะที่ทำประตูให้ฟอเรสก็เป็นนักเตะเก่าของเรา วันนี้จะมาคุยเรื่องนักเตะเก่าของเราที่เราปล่อยไปหลายๆคนแล้วไปได้ดิบได้ดีกับทีมใหญ่ๆในสโมสรต่างๆกันไปเพื่อนๆพี่ๆแต่ละลีกกันไปทั้งอิตาลีก็มีเอ่ยทั้งสเปนก็มีทั้งลีกอังกฤษเดิมก็มีอะไรก็มีเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหเป็นยังไงบ้างเพื่อนๆพี่ๆเอลังกานี่ก็เป็น academy ของเราเลยนะครับเป็น academy ของปีศาจแดงเลยนะเพื่อนๆพี่ๆ สมัยอยู่กับเทนฮากก็โดนปล่อยตัวไปนะเพื่อนๆพี่ๆตอนนั้นเขาก็ได้ลงเล่นไม่กี่แมตช์นะครับเอลังกาตอนนี้โอ้โหเพื่อนๆพี่ๆยิงกระจายความเร็วนี่สุดยอดเร็วกว่าปีกแมนยูเร็วกว่ากองหน้าแมนยูเกือบทุกคนครับแอนโทนีเอรังกานะครับ โดนปล่อยไปสมัยเอริกเทนฮากนะเพื่อนๆพี่ๆโอ้ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 15-16 ล้านปอนด์เองนะเพื่อนๆพี่ๆตอนนั้นฟอร์มเขายังไม่โอ้โหไม่โป้งป้างนะเพื่อนๆพี่ๆก็เลยโดนปล่อยไปให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเพื่อนๆพี่ๆโอ้ยแย่เลยครับสืบเนื่องมาจาก นักเตะเก่าของเราแล้วถ้าย้อนอดีตไปหลายๆคนนะเพื่อนๆพี่ๆเริ่มจาก กองหลังระดับตำนานของปีศาจแดงครับยัสตัมครับเพื่อนๆพี่ๆยัสตัมครับเพื่อนๆพี่ๆกองหลังระดับตำนานนะโอ้โหสมัยท่านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะครับประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะเพื่อนๆพี่ๆตอนนั้นยัสตัมเนี่ยเป็นกองหลังที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยนะเป็นอันดับหนึ่งระดับต้นๆของลีกเลยนะเพื่อนๆพี่ๆเล่นอยู่กับสโมสรปีศาจแดงได้แค่ 2-3 ฤดูกาลครับหลังจากนั้นเซอร์เฟอร์กี้ก็ปล่อยครับเพื่อนๆพี่ๆโอ้โห นักเตะปีศาจแดงหลายๆคนแฟนบอลปีศาจแดงโอ้โหหลายๆคนก็เสียดายยัสตัมมากๆเป็นกองหลังที่โอ้โหเล่นบอลได้แข็งแรงสกัดลูกโหม่งได้ดีสกัดลูกสูงได้ดีสกัดลูกภาคพื้นอะไรได้ดีมากแข็งแรงโอ้โหแต่ท่านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันก็ปล่อยไปเพื่อนๆพี่ๆปล่อยไปให้ลาซิโอครับณตอนนั้นนะเพื่อนๆพี่ๆยัสตัมนะครับปล่อยไปให้ลาซิโอนะครับก็เป็นระดับตำนานของเราเหมือนกันนะครับเป็นกองหลังระดับตำนานผู้เล่นที่เก๋าๆเก่งๆที่ปีศาจแดงเสียไปให้สโมสรอื่นแล้วก็ไปได้ดิบได้ดีนะครับหลังจากลัสตัมออกจากปีศาจแดงก็ไปลาซิโอไปอาแจ็คอะไรก็ไปได้ดิบได้ดีเพื่อนๆพี่ๆคนที่สองก็ เดวิดเดเคอาครับเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหนี่สดๆร้อนๆเลยครับเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเองนะครับเดวิดเดเคอานะเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหคนนี้ไม่น่าจะไปทำกับเขานะเพื่อนๆพี่ๆจอมหนึบมือกาวเซฟได้ดีปฏิกิริยาคล่องแคล่วมากเดเคอานี่ก็แฟนๆปีศาจแดงนักเตะปีศาจแดงทุกๆคนก็เสียดายนะครับแฟนๆก็เสียดายนะเพื่อนๆพี่ๆก็เดวิดเดเคอานี่ถือว่าเป็นนายประตูจอมเก๋านะครับเป็นจอมเก๋ามากๆนะครับโอ้โหเหนียวหนึบนะแต่เขาอาจจะมีลักษณะว่าใช้เท้าไม่ค่อยดีนิดนึงแต่เรื่องใช้มือนี่แขนขานี่รับรองได้ปฏิกิริยาเร็วมากเร็วกว่าโอนาน่านะเพื่อนๆพี่ๆแต่ว่าก็โดนปล่อยครับก็โดนปล่อยไปแล้วก็มีว่างงานอยู่ประมาณเป็นปีนะเพื่อนๆพี่ๆเดวิด DKR นะครับว่างงานอยู่เป็นปีนะครับกว่าจะได้สโมสรใหม่ก็เป็นสโมสรในอิตาลีอีกแล้วฟิออเรนติน่าครับตอนนี้เดวิด DKR ไปเฝ้าเสาให้กับฟิออเรนติน่าเพื่อนๆพี่ๆนี่ก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ปีศาจแดงปล่อยไปแล้วก็ไปได้ดิบได้ดีนะครับคนที่ 3 ก็เดนนี่เวลเบกครับเพื่อนๆพี่ๆเวลเบกครับเวลเบกโอ้โห สมัยอยู่กับแมนยูก็โดนล้อหน้าดูเลยเพื่อนๆพี่ๆโอ้ยโดนล้อว่าโอ้โหเล่นเป็นผอมบางเล่นไม่แข็งแรงยิงประตูไม่คมนู่นนี่นั่นก็โดนปล่อยไปอีกแล้วเดนนี่เวลเบกนะครับโดนปล่อยไปให้อาร์เซนอลก่อนนะเพื่อนๆพี่ๆโดนปล่อยไปให้อาร์เซนอลก็ยิงพอสมควรนะครับโดนปล่อยให้อาร์เซนอลก็แต่ก็ไม่ถึงกับปังสักเท่าไหร่นะครับจากนั้นอาร์เซนอลก็ไปอยู่กับไบรตันเพื่อนๆพี่ๆโอ้โหคราวนี้แหละครับพอไปอยู่กับไบรตันนี่ก็ยิงกระจายเพื่อนๆพี่ๆแดนนี่เวลเบกนะครับโอ้โหยิงกระจายเลยเพื่อนๆพี่ๆเวลเบกตอนนี้ก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับที่น่าเสียดายมากๆที่เป็นนักเตะเก่าของปีศาจแดงแล้วก็ไปปังไปปัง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 กับสโมสรอื่นนะเพื่อนๆพี่ๆโอ้และเป็นสโมสรในลีกอังกฤษด้วยนะเพื่อนๆพี่ๆ แล้วคนต่อไปก็คือคนนี้อาจจะไม่มีใคร นึกถึงเขามากนะครับเพื่อนๆพี่ๆเจอราร์ดปีเก้นะครับเจอราร์ดปีเก้นี่เคยอยู่กับ ปีศาจแดงนะเพื่อนๆพี่ๆจำกันได้ไหมเคยอยู่กับปีศาจแดงนะครับสมัยยุคเดียวๆกับพวกยัสตัมพวกลิโอฟอร์ดินานพวกเวสบาวพวกอะไรพวกนั้นเพื่อนๆพี่ๆ เจอราร์ดปีเก้นี่ก็ถือว่าเป็นกองหลังที่ดีแข็งแรงสูงใหญ่ลูกโหม่งลูกกลางอากาศแล้วก็สกัดบอลได้ดีเจอราร์ดปีเก้นะครับหลังจากนั้นก็ท่านเซอร์ก็ปล่อยไปให้ซาราโกซ่าแล้วก็ ล่าสุดที่เจอราร์ดปีเก้เล่นอยู่ก่อนที่จะแขวนสตั๊ดหรืออะไรก็ไปอยู่กับบาร์เซโลนาเพื่อนๆพี่ๆไปอยู่กับบาร์เซโลนานะครับโอ้โหก็ไปปัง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 กับบาร์เซโลนาเลยเพื่อนๆพี่ๆเจอราร์ดปีเก้นะครับสุดๆนะเพื่อนๆพี่ๆเจอราร์ดปีเก้นี่ก็สุดๆมากๆนะ เพื่อนๆก็น่าจะลืมกันไปนะเพื่อนๆพี่ๆคนนี้นะครับแล้วคนต่อไป โอ้โห สดสดร้อนร้อนๆครับ มาคัสแรดฟอร์ดเพื่อนๆพี่ๆมาคัสแรดฟอร์ดของเราก็ไม่รู้ว่าแอสตันวิลล่าจะซื้อขาดเลยหรือเปล่านะเพื่อนๆพี่ๆแต่พอตอนนี้ปัจจุบันนี้เลยไปอยู่แอสตันวิลล่าสิงห์พังงาดโอ้โห ยิงกระจายเพื่อนๆพี่ๆตอนนี้เริ่มยิงแล้วนะครับ มีทั้งยิงมีทั้งแอสซิสต์เอยอะไรเอยนะเพื่อนๆพี่ๆก็น่าเสียดายนะครับมาคัสแรดฟอร์ดนี่เรื่องฝีมือไม่ต้องพูดถึงนะ เป็นกองหน้าที่รวดเร็วยิงคม แต่ว่าทัศนคติอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนๆพี่ๆคนต่อไปจากมาคัสแรดฟอร์ดก็อันโทนี่ครับอันโทนี่นี่ก็ตอนอยู่กับปีศาจแดงนี่เหมือนกับว่ายังปรับตัวไม่ได้ ปรับตัวไม่ดี แต่พอไปอยู่ลีกสเปนเพื่อนๆพี่ๆไปอยู่ลีกสเปนนะครับเรียลเบติสนะโอ้โห ตอนนี้ยิงกระจายเพื่อนๆพี่ๆตอนนี้ยิงกระจายครับ มีแต่คำชื่นชมนะครับแอนโทนีนะครับมีแต่คำชื่นชมว่าเล่นได้ดีมาก โอ้โห ตอนนี้ยิงเริ่มยิงแล้วมีทั้งแอสซิสต์มีทั้งยิงเอยอะไรเอยแต่นักเตะทางแถบแอฟริกาใต้นี่ไม่รู้ทำไม พอไปเล่นทางลีกสเปนหรือลีกอะไรพวกนี้ ลีก เยอรมันลีกบุนเดสอะไรพวกนี้จะเล่นดีมากๆเพื่อนๆพี่ๆก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับอันโทนี่นะครับก็มีหลายๆคนนะครับที่เราปล่อยไปแล้วก็โอ้โห ไปปัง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 กับสโมสรอื่นนะอันโทนี่เอยแรดฟอร์ดเอยเวลเบกเอยเอลังกาเอย เดวิดเดเกอาเอย เจอราร์ดปีเก้เอยยัสตัมเอยเพื่อนๆพี่ๆก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆที่มาชวนคุยกันวันนี้ก็เด็กเก่าที่เราปล่อยไปมักจะทำได้ดีเกือบเกือบทุกคนเพื่อนๆพี่ๆไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันสโมสรนี้ต้องคำสาปหรือเปล่าเพื่อนๆพี่ๆนักเตะแต่ละคนอยู่กันไม่ได้อยู่กันยากมากๆ โอ้โห ถ้าจะมาเป็นนักเตะปีศาจแดงนี่ต้องฟอร์มเจ๋งจริง ๆ ต้องสุดๆจริง ๆ เพื่อนๆพี่ๆอ่ะไม่เป็นไรครับ วันนี้มาชวนคุยเล็ก ๆ น้อยๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนักเตะที่เคยอยู่ปีศาจแดงแล้วออกไปอยู่กับสโมสรอื่นก็ปัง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 กันทั่วหน้านะเพื่อนๆพี่ๆอ่ะโอเคครับ ตามนี้ชวนคุยกันเฉพาะกิจวันอาทิตย์นี้อย่าลืมเจอกันนะเพื่อนๆพี่ๆเรา DNA ผีแดงทั้งใจนะครับ DNA ผีแดงทั้งใจวันอาทิตย์นี้เราจะเปิดบ้านรับเรือใบสีฟ้าเพื่อนๆพี่ๆวันอาทิตย์นะครับประมาณ4 ทุ่มกว่าๆนะครับ ปีศาจแดงเปิดบ้านรับเรือใบสีฟ้าเพื่อนๆพี่ๆเราต้องมาเชียร์กันต่อไป DNA ผีแดงทั้งใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วยเด็กผี